The Power of Now พลังแห่งจิตปัจจุบัน บทที่2 ตอนที่2 อัตตาที่ยึดอยู่กับตัวทุกข์ กระบวนการที่ผมเพิ่งอธิบายไปนั้นง่ายและทรงพลังอย่างลึกซึ้ง มันสามารถนำไปสอนเด็ก และหวังว่าสักวันหนึ่งมันจะเป็นสิ่งแรกที่เด็กได้เรียนรู้ในโรงเรียน เมื่อคุณเข้าใจหลักการเบื้องต้นของการมีสติและสัมปชัญญะ ในฐานะผู้เฝ้าดูสิ่งที่เกิดขึ้นภายในและเข้าใจมันด้วยการมีประสบการณ์ถึงมัน เท่ากับคุณมีเครื่องมือแห่งการเปลี่ยนแปลงที่มีอานุภาพสูงสุดอยู่ในมือแล้ว ปฏิเสธไม่ได้ว่าคุณอาจเจอกับการต่อต้านอย่างแรงกล้าอยู่ข้างในที่ไม่ยอมให้คุณหลุดจากการยึดโยงกับความทุกข์ กรณีนี้อาจเกิดขึ้นได้มากเป็นพิเศษ ถ้าคุณใช้ชีวิตอยู่กับตัวทุกข์ทางอารมณ์มาเกือบทั้งชีวิต คุณจมอยู่กับมันเกือบทั้งตัว นี่หมายความว่าคุณสร้างตัวตนที่ไร้สุขขึ้นมาจากตัวทุกข์ที่สิงอยู่ และเชื่อว่าสิ่งที่ใส่ใจสร้างขึ้นนี้คือตัวคุณ ในกรณีนี้ ความกลัวลึกๆว่าจะสูญเสียตัวตนดังกล่าว จะสร้างแรงต้านอย่างแรงกล้าไม่ให้คุณสลัดออกจากมัน หรือจะพูดอีกนัยหนึ่งว่า คุณอาจอยากเป็นทุกข์ หรือเป็นตัวทุกข์มากกว่าจะก้าวออกหาสิ่งที่ยังไม่รู้จัก แถมเสี่ยงที่จะสูญเสียตัวตนที่คุ้นเคยด้วย ถ้าคุณเป็นอย่างนั้น ลองสังเกตแรงต้านภายใน สังเกตสิ่งที่ติดมากับความทุกข์ รู้ตัวให้มาก จับความรู้สึกที่แอบพอใจอย่างประหลาดที่ได้จากตัวตนอันไร้สุขนั่น สังเกตความอยากที่จะพูดหรือคิดถึงมัน ถ้าคุณมีสติรับรู้ หรือรู้เท่าทันมัน การต่อต้านจะชะงักทันที จากนั้นให้เพ่งสติไปที่ตัวทุกข์ อยู่ตรงนั้นในฐานะผู้เฝ้าดู แล้วการแปลทุกข์จะเริ่มขึ้น มีเพียงคุณเท่านั้นที่ทำได้ และไม่มีใครทำแทนได้ทั้งนั้น แต่ถ้าคุณโชคดีพอที่จะได้พบกับผู้ที่ครองสติและรู้ตัวทั่วพร้อม ถ้าคุณสามารถอยู่กับเขา และร่วมรู้เท่าทันไปกับเขา นี่จะเป็นประโยชน์มาก และช่วยให้ทำได้เร็วขึ้น ด้วยวิธีนี้แสงในตัวคุณจะสว่างจ้าโดยเร็ว เมื่อวางฟืนที่เริ่มติดไฟใกล้ๆ กับฟืนท่อนที่เป็นไฟกำลังลุกโชน หลังจากนั้นสักพักเราจับฟืนสองท่อนแยกจากกัน ฟืนท่อนแรกก็จะลุกโชติช่วงกว่าเดิม ที่สุดแล้วไม่ว่าฟืนท่อนไหน มันก็คือเปลวไฟเดียวกัน หน้าที่ของครูทางจิตวิญญาณคือ เป็นเปลวไฟนั่น ผู้เชี่ยวชาญในการบำบัดจิตบางท่าน ก็ทำหน้าที่นั้นได้ ในกรณีพวกเขาก้าวขึ้นไปอยู่เหนือระดับของความคิดได้แล้ว และคงความรู้เท่าทันนั้นไว้ได้ระหว่างที่บำบัดคุณ ที่มาของความกลัว คุณบอกว่า ความกลัวเป็นตัวทุกข์ พื้นฐานในใจเรา แล้วความกลัวเกิดจากอะไร ทำไมคนเราถึงมีความกลัวในใจได้มากมายขนาดนั้น อีกอย่าง การที่เรากลัวนิดหน่อย เพื่อเป็นเกราะป้องกันตัวไม่ดีหรือ เพราะถ้าไม่กลัวไฟ เราก็อาจเอามือไปแหย่ไฟจนโดนไฟไหม้พุพองได้ เหตุผลที่คุณไม่เอามือไปแหย่ไฟไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะคุณรู้ว่า มืออาจโดนไฟไหม้พุพองได้ คุณไม่จำเป็นต้องกลัว เพื่อหลีกเลี่ยงอันตรายที่ไม่จำเป็นต้องเผชิญ ขอแค่มีสามัญสำนึกกับสติปัญญานิดหน่อยก็พอ สำหรับเรื่องพวกนั้นที่อาจเกิดขึ้นได้จริงในชีวิต มันย่อมมีประโยชน์ที่จะนำบทเรียนจากอดีตมาปรับใช้ตอนนี้ ถ้ามีใครเอาไฟมาขู่คุณ หรือใช้กำลังความรุนแรง คุณอาจเกิดความรู้สึกที่คล้ายความกลัว แต่ความจริงเป็นการหดตัวโดยสัญชาตญาณ เวลาเจอกับอันตรายต่างหาก ไม่ใช่ความกลัวจากการวางเงื่อนไขทางจิตที่เราพูดถึงกันอยู่ตอนนี้ มันแยกออกจากอันตรายที่เกิดขึ้นจริง ความกลัวที่อาจมาอยู่ในหลายรูปแบบ เช่น ไม่สบายใจ วิตกกังวล ตื่นกลัว เครียด ขวัญอ่อน ขวัญผวา หรืออาการกลัวสิ่งต่างๆ เป็นต้น พวกมันล้วนเป็นความกลัวที่เกิดจากสิ่งที่อาจเกิดขึ้น แต่ยังไม่ได้เกิดขึ้นตอนนี้ คุณอยู่ที่นี่ อยู่ในปัจจุบันกาล แต่ใจไปรอล่วงหน้าในอนาคตแล้ว มันสร้างช่องให้คุณวิตกกังวล แล้วถ้าเกิดหลงไปยึดอยู่กับมัน คุณย่อมหลุดออกจากพลังและความเรียบง่ายของปัจจุบันขณะ ทีนี้ช่องที่ชวนกลัดกลุ้ม ก็จะอยู่เป็นเพื่อนคุณตลอด คุณสามารถรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันได้เสมอ แต่ไม่สามารถรับมือกับสิ่งที่เป็นเพียงการฉายภาพในใจว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตได้ ยิ่งกว่านั้น ตราบใดที่คุณยังยึดอยู่กับสิ่งที่ใจคิด อัตตาย่อมเข้ามาบงการชีวิตคุณ อย่างที่ผมได้ชี้ให้เห็นไปแล้ว เพราะมันเป็นเพียงภาพลวงตา ที่แม้จะมีกลไกป้องกันตัวที่ซับซ้อน ทว่าอัตตายังคงเปราะบาง และไม่มั่นคง ชอบมองว่าตัวเองถูกคุกคามตลอดเวลา และจะคงอยู่เป็นอย่างนี้ แม้ภายนอกมันจะทำท่าว่ามั่นใจมาก จำไว้ว่าอารมณ์เป็นปฏิกิริยาตอบสนองที่ร่างกายมีต่อจิตใจ แล้วอะไรคืออัตตา อัตตาจอมปลอมที่ใจสร้างขึ้น คอยบอกร่างกายเราอยู่ตลอดเวลาว่า อันตราย ฉันกำลังถูกคุกคาม แล้วนั่นทำให้รู้สึกอย่างไร ก็ความกลัวน่ะสิ จะเป็นอะไรไปได้ ความกลัวดูเหมือนมีหลายสาเหตุเช่น กลัวสูญเสีย กลัวผิดพลาด กลัวเจ็บ แต่เหนือสิ่งอื่นใด อัตตากลัวตาย กลัวถูกทำลาย สำหรับมัน แล้ว ความตายอยู่ใกล้นิดเดียว เวลาที่ใจยังยึดอยู่กับความคิด ความกลัว ความตายดูจะส่งผลกระทบกับทุกด้านของชีวิต ยกตัวอย่างเช่น แม้แต่เรื่องเล็กน้อยที่ดูเป็นธรรมดา อย่างความรู้สึกอยากเอาชนะ อยากเป็นฝ่ายถูก อยากให้คนอื่นผิด เพื่อปกป้องสถานภาพที่คุณยึดอยู่กับมัน นั่นเป็นเพราะอัตตากลัวตาย ถ้าคุณเป็นฝ่ายผิด ตัวตนที่ยึดมั่นยิ่งกลัวมากกว่าจะถูกทำลาย อัตตารับไม่ได้หากมันจะเป็นคนผิด ผิดคือตาย ที่เกิดสงครามขึ้นก็เพราะเหตุนี้ ความสัมพันธ์พังทลาย ลงนับไม่ถ้วนก็เพราะเหตุนี้ แต่ถ้าคุณเลิกผูกติดกับสิ่งที่ใจคิด ไม่ว่าคุณจะถูกหรือผิด นั่นไม่ได้กระทบต่อความรู้สึกถึงตัวตนที่คุณเป็นเลย ฉะนั้นไม่มีความโหยกระหายลึกๆ โดยไม่รู้ตัวว่าจะต้องเป็นฝ่ายถูกอีกต่อไป ที่มักอยู่ในรูปของการใช้กำลังความรุนแรง คุณสามารถพูดสิ่งที่คิด สิ่งที่รู้สึกได้อย่างแน่วแน่ ชัดเจน และไม่มีความก้าวร้าว หรือความอยากปกป้องตัวเองจากเรื่องนั้น แล้วความรู้สึกถึงตัวตนที่เป็นจะมาจากส่วนลึกที่เป็นเนื้อแท้ภายใน ไม่ใช่จากความคิด ลองสังเกตกลไกการปกป้องป้องกันตัวเองของคุณสิ คุณกำลังปกป้องอะไร ตัวตนจอมปลอม หรือภาพที่ใจเสกสรรปั้นแต่งขึ้น ด้วยการรับรู้รูปแบบของมัน สังเกตมัน คุณจะสลายการยึดโยงกับมัน รูปแบบที่เกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัวนี้ จะสลายหายไปอย่างรวดเร็ว ภายใต้แสงแห่งสติ ความรู้ตัว นี่คือจุดจบของการโต้แย้ง และเกมแย่งอำนาจที่กลัดกร่อนความสัมพันธ์ความจริงแล้ว การแสวงหาอำนาจเหนือผู้อื่น หรือความอ่อนแอที่ปลอมตัวมาในรูปของความแข็งแกร่ง อำนาจที่แท้จริงอยู่ภายใน ที่พร้อมรอคุณอยู่ตรงนี้แล้ว ฉะนั้น ใครที่ยึดมั่นกับสิ่งที่ใจคิดย่อมตัดขาดจากพลังที่แท้จริง จากตัวตนลึกๆ ที่หยั่งรากอยู่ในจิตเดิมแท้ คนเหล่านี้จะมีความกลัวเป็นเพื่อนตลอดเวลา ผู้ที่ก้าวข้ามระดับความคิด ยังถือว่ามีจำนวนน้อยมาก คุณจึงแทบพูดได้ว่าทุกคนที่คุณพบหรือรู้จักล้วนดำรงชีวิตอยู่ด้วยความกลัว ต่างกันก็แค่มากน้อยเท่านั้นเอง มันแกว่งไปมาระหว่างปลายด้านหนึ่งของตาชั่งที่เป็นความวิตกกังวลกับความหวาดกลัว กับอีกข้างที่เป็นความไม่สบายใจ บอกไม่ถูก และรู้สึกเหมือนถูกคุกคามอยู่ลึกๆ ซึ่งส่วนใหญ่จะรู้ตัวก็ต่อเมื่อจู่ๆตาชั่งเอนเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งมากกว่าอย่างชัดเจน อัตตาต้องการเติมเต็ม อีกด้านของความทุกข์ ความเจ็บปวดทางอารมณ์ ที่เป็นธรรมชาติของอัตตาคือ ความรู้สึกลึกๆ ว่ายังขาด ยังพร่อง หรือยังไม่เต็ม บางคนก็รู้เท่าทัน บางคนก็ไม่รู้เท่าทัน ในกรณีที่รู้เท่าทัน มันมักแสดงออกในรูปของความรู้สึกกังวลตลอดเวลา ว่าตัวเองยังไม่ดีพอ หรือไม่คู่ควร ส่วนกรณีที่ไม่รู้เท่าทัน มันจะแฝงอยู่ในรูปของกิเลสที่รู้สึกอยากได้ อยากมี แต่ไม่ว่ากรณีไหน มนุษย์มักมีแรงขับให้สนองอัตตาจนกว่ามันจะพอใจ ต้องไล่ล่าหาสิ่งที่จะมายึดเพื่อปิดรูโหว่ที่รู้สึกอยู่ลึกในใจ ฉะนั้นพวกเขาจึงดิ้นรนไขว่คว้าหาสมบัติมาครอบครอง รวมถึงอำนาจเงินตรา ความสำเร็จ การยอมรับ และความสัมพันธ์พิเศษ เพื่อให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้น รู้สึกเติมเต็มมากขึ้น แต่ถึงจะได้ทุกอย่างมาครอบครอง อีกสักพัก อัตตาก็จะเห็นว่ายังมีรูโหว่อยู่ มันเป็นรูกลวงโบ ที่ไม่สิ้นสุด แล้วพวกเขาจะเจอปัญหาจริงๆ เพราะไม่สามารถหลอกตัวเองได้อีกแล้ว แต่จะว่าไปก็ยังพอทำได้และทำอยู่ ทว่ามันจะยากขึ้นเรื่อยๆ ตราบใดที่อัตตาบงการชีวิตคุณ คุณไม่สามารถอยู่สุขสบายได้อย่างแท้จริง คุณไม่สามารถอยู่อย่างสงบ หรือรู้สึกเติมเต็มได้ ยกเว้นแค่ช่วงเวลาสั้นๆ เวลาที่คุณได้สิ่งที่ต้องการหรือความปรารถนา ได้รับการตอบสนอง เพราะอัตตาเป็นตัวตนที่สร้างขึ้น มันจึงต้องการปัจจัยภายนอกมายึดเหนี่ยว อยากได้รับการปกป้องและหล่อเลี้ยงอยู่ตลอดเวลา และที่เห็นทั่วไปที่สุดย่อมไม่พ้นสมบัติพัสถาน หน้าที่การงาน ฐานะทางสังคม และการยอมรับ ความรู้ การศึกษา ความสามารถพิเศษ รูปลักษณ์ภายนอก ความสัมพันธ์ ประวัติความเป็นมาของครอบครัวและตัวเอง ระบบความเชื่อ บ่อยครั้งยังเป็นการยึดติดกับกลุ่มทางการเมือง ศาสนา เชื้อชาติ ความรักชาติและอื่นๆ ซึ่งทั้งหมดนี้ไม่มีอะไรที่เป็นตัวคุณเลย คุณว่ามันน่ากลัวไหมล่ะ หรือแค่โล่งใจที่รู้ ทั้งหมดที่กล่าวมาล้วนเป็นสิ่งที่คุณต้องปล่อยมันไปไม่ช้าก็เร็ว บางทีคุณอาจรู้สึกว่ายากที่จะเชื่อ และแน่นอน ผมไม่ได้ให้คุณเชื่อว่าคุณไม่สามารถพบอัตลักษณ์ หรือสิ่งบ่งบอกความเป็นคุณได้ในสิ่งเหล่านั้น ซึ่งคุณจะรู้ความจริงเรื่องนี้ด้วยตัวเอง และอย่างช้าที่สุด คุณจะรู้เวลาที่คุณรู้สึกว่าความตายกำลังย่างกลายเข้ามา ความตายจะปลดเปลื้องทุกอย่างที่ไม่ใช่คุณออกไป ความลับแห่งชีวิตคือ จงตายก่อนที่จะตาย แล้วคุณจะพบว่ามันไม่มีอะไรหรอกความตาย